สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง มื้อนี้เป็นจังไดน้อ <laughs> เป็นจังไดครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง ถึกใจบ่ครับ ผลสุดท้ายเฮาก็มาถึง สุดยอด จนได้ บ่มีหยังที่สิเฮ็ดให้ เอฟ ซี ยอมแพ้ สู้ตลอดครับ แล้วก็ หนึ่งในนั้นก็คือผมนี่แหละ เป็นยังไงครับ <laughs> นั่งขับรถนี่ปั่นหมดหมดมือ สองเครื่องอ่ะว่างอีกเครื่องนึงอยู่นี่รถอีกเครื่องนึง ฟังจนแบบสุดๆ ผลสุดท้ายติดเร็วคักครับ แรกๆก็ ภายในบ่ชั่วโมงติดสิบมาแรงกันครับโอ้ยเนาะเห็นสิบมาแรงก็เห็นแววแล้วครับ ต่อมาก็มาเห็นซีโอ้โหสีมาแรงนะครับ ซีมาแล้วก็มาสามมาสองมาหนึ่งเนี่ยสุดท้ายก็ต้องถึงจนได้ครับแต่ ถึงเร็วคักสุดยอด เร็วคักอีหลีเร็วยอมรับว่าเร็ว หนึ่งมาแรงเนี่ยมัน มาเร็วอีหลี ยอมรับว่า ซุมือนี่ยอมเลยครับว่าน้องสุดยอด ก็คือเฮาเฮาพวกเฮาเนี่ยแหละครับซอยกันครับผมมีหยังหรอกครับ พวกเฮาเนี่ยแหละซอยดันซอยหยังนะ ตามบ้านฮัก บ้านฮักอุ้งอิงบ้านฮักผาไซจังซี่เนาะใส่เสื้อในแต่ละคนที่ชอบ ป๊าดสิมีไผ เสื้อเนาะว่าสิมาติดเร็วขนาดนี้ ติดหนึ่งมาแรงอ่ะสันเร็วเกินเร็วเกิน จังน้อยก็เออสักสักเย็นก็นี่สักหาหกโมงแค่แน่อันนี้สักโอ้ยมันเร็วคักเร็วแน่ สุดยอดเฮาสุดยอดเฮา สุดยอดอีหลี ตบมือให้ เอฟ ซี ทุกคนครับเอียบปึ๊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 บ ตบมือให้ เอฟ ซี ทุกคนเลยครับ ถือว่า สุดยอดถือว่าพร้อมกันอีหลี ถือว่าฮักแพงลูกสาวอีหล่าอุ๋งอิงเฮาทุกคน มื้อนี้ รางวัลของเฮาก็คือ ติดหนึ่งมาแรงนั่นแหละครับคือรางวัลของเฮาที่ได้ซอยลูกสาวมา ซอยเบิงซอยฟังเนาะ แม้แต่ตามงานก็ต้องซอยกันไปเบิงซอยกันไปเชียร์ลูกสาว โอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะ มักกับมักอีหลีเนาะ บ่ต้องบอกคนอื่นหรอกครับผมน้ำเนี่ยแหละเนี่ยแห้งผมเมื่อก็เจ็บตาแล้วเนี่ยเบิ่งหลาย <laughs> เดี๋ยวต่อไปนี้มันต้องพักแน่ละครับมันดึกดึกสู้มือเอาโลด เอาแบบเมื่อคืนก็ไปอยู่จน เกือบตีหนึ่งครับ แล้วกลับเพราะลูกผมมีมูนั่นแหละครับเลยก็กลับมาหาลูกมาอยู่กับลูกต่อ แต่ก็เศร้ามากไปส่งลูกแล้วก็โอ้ย รอเวลาเสร็จแล้วก็ปั่นไปด้วยยังรถ ฟังจนแบบ สุดๆจักสิวาจังไหนอันนี้ก็ฟังกับเพิ่งจบด้วยเนี่ย เครื่องนี้ก็ เพิ่งจบ ไปหมาดๆ จังไหนก็ซอย กันต่อครับ ต่อขั้นต่อไปก็คือหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเนาะ อ่า เอาหนึ่งล้านหรือสองล้านครับ เอา ลุยลุยลุยดันดันดันเอาสองล้านก็ได้ครับ ลองเบิ้งครับได้เท่าไรก็แต่นั่นแหละตอนนี้เราก็จังใดก็ติดมาแรงแล้วอ่าก็ลองลองซอยกันไปเบิ้งครับ ซอยดันอีกเด้อ ว่าสิเป็นจังไหน เดี๋ยวไอ้เครื่องนี้ก็จะเปิดอีกอยู่ ซอยกันไปครับ ซอยดันซอยดัน ว่าสิเป็นจังไดก็ซอยกันไป ซอยเชียร์ซอยหยังกันไปเนาะ อ่าฟังให้ห่างนี่ก็เปิดเนี่ยเนี่ยเปิดเครื่องนี้มานั่นน่ะเอาเครื่องลูกนี่นี่มาเครื่องหนึ่ง <laughs> อีกเครื่องหนึ่งก็ของเจ้าของอีกเครื่องหนึ่งก็ของลูก <laughs> เอามาเปิดเพลงหน่องโดยตรง เพลงอีหลา สุดๆเนี่ย นี่ เอาของลูกไส้มา <laughs> เออเอาซอยดันนี่ครับซอยกัน สุดยอด สุดยอดของ เอฟ ซี ทุกคนครับ หักหาหักแพงกัน เบิด จักสิว่าจังไดเนาะใส่เวลาบ่ดนนั่นน่ะ ภายในจักชั่วโมงอ่ะหกชั่วโมงอ่ะ ติดหนึ่งมาแรงนะ ไอของเพลงนะครับส่วนไอของหมวดทั่วไปอ่ะติดติดก่อนแล้วครับ ไอหมวดเพลงเพิ่งมาติดอ่ะนี่แหละ ส่วนหมวดทั่วไปอ่ะติดมามาแล้วอันนี้หมวดหมวดเพลงก็ติด ทั้งสองอย่างแล้วครับมันนี่ปาดเนาะ เอฟ ซี เฮา คือคักเนาะ สมแล้วครับ ที่ไปใส่กับน้อง ฮักน้องมีแต่คนฮักน้องมีแต่คนมาเบิงมาเชียร์สมสม สมอีหลีครับ สมกับที่ว่า ความฮักความแพงของ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ จึงได้ก็คอยติดตามคอยเชียร์น้องต่อไปครับ คอยเบิงไปเรื่อย เดี๋ยวออกเพลงอีกเพลงใดนะ เพลงครู พ่อลูกอีกเดี๋ยวรอเชียร์อีกครับรอเชียร์อีกเพลงหมอครูพ่อลูก เอารอเชียร์คือเก่าครับรับรองมันติดแน่นอนครับติดหนึ่งมันแน่นอน ผมมีทางครับ พอลูกบ่ติดสิเฮ็ดจังไดขนาดอ้าว อุ๋งอิ๋งกับ จินตลายังติดเนาะพ่อลูกก็ต้องติดคือกันแหละครับ บ่ต้องย่าน ลูกสาวเฮาออกเพลงใดมาติดหนึ่งมัด ย่อมย่อมย่อมสุดยอด <laughs> ซอยกันเชียร์เลยครับ ผมบ่ซีเรียสเด้อครับผมใส่ เนี่ยใส่ชุดหยังก็สบายๆขับรถหาเงินนะครับ อัดแบบเปิดเผยจังซี่ล่ะบอกกันธรรมชาติบ่ต้องซีเรียส <laughs> เต็มที่ ไผมาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อครับกดติดตามให้แน่ เพราะสิได้มีคนติดตามแน่ ตอนนี้ก็บ่ทันมีรายได้หรอกครับแต่เฮ็ดไปเรื่อยๆเพื่อวันหนึ่งอนาคตเนาะ อนาคตบ่มีแน่นอนครับ จังใดก็หูโตอยู่ว่า วันหนึ่งรถหมดอายุ แล่นบ่ได้ ก็ต้องหาวิธีครับ ถามว่าสิได้ตามน้องบ่อันนั้นอนาคตบ่ฮู้เรื่องครับบ่แน่นอนครับอนาคตต้องคอยติดตามเบิ่งเด้อครับ ก็ มีอยู่ที่คน เอฟ ซี น้องนะครับสิซอยมาคอยซอยติด กดติดตามให้แน่ก็แล้วกันสิได้ มีหยังก็สิได้เว้าหยังนำกันเนาะ คุยกันแบบผมนี่ก็สิเป็นคุยแบบธรรมดาธรรมดาเด้อครับบ่มีเรื่องหยังแบบถึงกับว่าแบบอันนั้นมากมาย แต่อย่างหนึ่งกับผมก็ สิตัดบ่เป็นครับ ตัดต่อเอารูปนั้นรูปนี้มาวางบ่ได้บ่เป็นครับ เฮ็ดเป็นก็แค่ปกซื่อๆปกสิแบบว่าแคปแล้วก็เขียนแค่นั้นเองครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะติดตามเบิ่งกันแน่แน่เด้อครับเด้อ แล้วก็อย่าลืมนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากลุ่มปิดนะครับ เข้าไปมองเฟซสาวหน่อยแฟนเพจแฟนเพจนะครับเด้อ สาวน้อยแฟนเพจนะครับเด้อเข้าไปนั่นนะครับราคาก็สามร้อย ยี่สิบเอ็ดบาท นี่ก็ ถ้าเบิ่ง ถึงมือนั่นนะไปบ่ได้ไปปุ่นเนาะคนอยู่ในกรุงเทพก็เบิ่งในนั่นแหละ ผมมีอย่างไรครับแค่อยากมาเว่าอยากมาดีใจนับน้องนะ ดีใจน้ำน้องว่าเออผลสุดท้ายก็เฮ็ดสำเร็จอ้าวตบมือให้แน่ครับก่อนล่าจากตบมือให้ครับชวดชวดขอบคุณครับเสียเดือดเดือดเดือด